สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจและสาธุกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กันและกันเรื่อยมานะเรื่อยเรื่อยมานะคะ วันนี้เรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณวันนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับท่านใด หรืออาจจะตรงกับท่านใด รับแต่พลังงานของตนเองนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักขาขอบคุณที่เมตตากันและกัน เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เหมือนเคยเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ ข้อความเขาถึงคุณนะคะ วันนี้นะคะ เขาอยากจะส่งอะไร ข้อความอะไรถึงคุณนะคะ ฉันเป็นคนดีขึ้น <laughs> ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น วาซาน ฟังเพื่อบันเทิงนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ฉันคิดถึงคุณ นั่น <laughs> เป็นคนดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาคิดถึงคุณ คุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆ เอา3ใบก็แล้วกันเนาะ โอเค เขาเพิ่งจะเข้าใจว่าเขาขาดคุณไม่ได้วันนี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาโหยหา เขาคิดถึงคุณ แสดงว่าเขาหลงเสน่ห์คุณ แล้วเขาก็ หลงเสน่ห์ในความดีของคุณนะคะ เขาเป็นคนดีขึ้นนะคะ มาดูทาโร่ต่อนะคะ ทาโร่บอกอะไรกัน บอกอะไรอีกคะ มา10เหรียญเห็นไหมคะ10เหรียญของเขาตัวตนของเขาธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเขาเห็นคุณเป็นครอบครัวแล้วนะคะ เขาจินตนาการอยากมีคุณเป็นครอบครัวนะคะ10เหรียญบ่งบอกว่า ครอบครัวเขาเวลาเขาคิดถึงคุณนะคะเขาเป็นคนรักครอบครัวนะคะเขามีครอบครัวที่มีความสุขฐานะมั่นคงแล้วนะคะตัวตนของเขานะคะมีความอุดมสมบูรณ์เขาอาจจะรวยมากเป็นเข้าขั้นเป็นมหาเศรษฐีนะคะมีทรัพย์ สมบัติมีที่ดินอสังหาริมทรัพย์มากมายหรือมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สิน หรือรวยอย่างนี้นะได้รับมรดกมากมายอย่างนี้นะคะเขาเห็นคุณเป็นครอบครัวแล้วนะคะเขาอยากแบบ จินตนาการ ช่วงที่แบบว่าคุณกับเขา มาดูกันต่อนะคะไม่ว่าสถานะอะไรวันนี้เขาได้เป็นคนดีขึ้นแล้วนะคะเขาได้ไปเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนิสัยใจคอของเขาหรืออาจจะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณรู้เองนะคะแล้วมาดูกันต่อนะคะแล้วคุณเขาก็บอกว่าคุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆอย่างนี้นะคะ ว้าว อยากจะมีคนมาเขารักคุณจนล้นใจนะคะ รักแบบว่าไร้เงื่อนไขเลยนะคะ รักตั้งแต่แรกเจอคุณเลยนะคะหนึ่งถ้วยบ่งบอก ว้าว การเริ่มต้นใหม่ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความสมหวังนะคะ เขามีความสุขอยู่แล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณทีไรคุณเป็นพื้นที่ที่แบบว่า มีความสุขนะคะ เขารักคุณนะคะ เขาเห็นคุณเป็น เขาแบบว่า เขารักคุณ เขาจินตนาการแบบ กับคุณแบบว่าเป็นอยู่กินด้วยกันแบบมีเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาอยากให้คุณเข้ามา อยู่ในพื้นที่อยู่ในแบบว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาอย่างนี้นะคะ เขามีเสน่ห์นะคะ เขาเกิดมามีบุญ การมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ มีชีวิตที่สุขสบายอย่างนี้นะคะ ตัวตนของเขามีเพียบพร้อมแล้วนะคะ เขาจะได้รับรางวัลได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะ เขาอยากจะแบบว่า10เหรียญขยายด้วย1ถ้วย ถ้า เขาคิดถึงแบบว่าอยากมีลูกกับคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณมีลูกกับเขาจะเป็นเด็กที่แบบว่าบุญญาธิการมาเกิดนะคะไพ่10ดาบ 10ดาบใบนี้เขาป้องกันตนเอง เขาแบบว่าเขาเจ็บตัวตนเจ็บ ที่ผ่านมานะคะ เขาไม่ยอมเปิดเผยไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์อะไร เขาได้ตื่นรู้เขาได้เข้าใจแล้วนะคะ เขาเป็นคนดี แสดงว่าเขาชอบเจ็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตนเองไม่เปิดเผยตัวตนของเขานะคะ10ดาบ 10ดาบใบนี้เขาป้องกันตนเองเขาอาจจะเคยบอบช้ำ ที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายในด้านความรักนะคะ แต่พอมาเจอคุณนะคะเขาค่อยเป็นค่อยไป เขาเพิ่งจะมารู้แน่ใจว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณอยู่ในชีวิตครอบครัวเขารักคุณจนล้นใจ ที่ผ่านมาเขาแบบว่าไม่ค่อยจะให้ คนเข้าใกล้ในพื้นที่ของเขามากนะคะ ข้อความเขาบอก คุณเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเข้ามาใกล้เขาที่สุดนะคะ เขาเปิดรับคุณให้คุณเข้ามาในพื้นที่ของเขาแสดงว่าเขาชอบ อยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะ เขามีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วเขาก็ป้องกันตนเอง แล้วเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาเขาด้วยนะคะ เห็น10ดาบตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรสามารถทำเขาได้นะคะ วงกลมสี มีพลังมีแสงอย่างนี้นะคะ เขาป้องกันตนเอง กอดยกมือขึ้นสองข้างเพื่อป้องกันตนเอง คือเขาไม่รับสิ่ง ในด้านลบนะคะ คือดาบไม่สามารถจะทิ่มเขาได้นะคะ ดาบ10ดาบทั้งสองข้างนะคะหันหน้าออกข้างนอกนะคะ แล้วก็มีแสงสว่างมีดวงดาวดวงล้อมรอบเขานะคะเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเขาอยู่นะคะ เขาเข้าใจ เขารับแต่พลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตเขานะคะ เจ็ดถ้วยความรักเขาโดดเด่นนะคะ ธาตุลมตุลกุลมิถุน และถ้วยก็ธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎคือ เจ็ดถ้วยนะคะ ความรักเขาโดดเด่นที่ผ่านมานะคะ เขาช่างฝันช่างจินตนาการเรื่องของความรักมากนะคะ หรือความสำเร็จมาจากความตั้งใจของเขานะคะ ความมุ่งมั่นเข้มแข็งของเขา ความภาคเพียร เขามีสติปัญญา ดีนะคะ ฉลาด วาดฝันความสุขในชีวิตนะคะ มีโชคด้านความรักนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แต่เขารักคุณจนล้นใจ ราชินีเหรียญ ธาตุดินพฤษภกันมังกร การเงินเขาโดดเด่นมากนะคะ เขายินดีอยู่ดีแล้วนะคะ เขามีความสุขอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ เป็นราชินีเหรียญแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาอายุน้อยกว่า 25 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความเป็นสตรี เป็นผู้หญิงที่มี เป็นคุณสตรีนะคะ หรือเป็นผู้ชายที่แบบอารมณ์ดี มีความสามารถมากมาย มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีความมั่นคงด้านวัตถุนะคะ เขาเห็นคุณเป็น ผู้หญิงที่มี คุณ เป็นสตรีสูงอย่างนี้นะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่า ดูดีอย่างนี้นะคะ อ๋อ มีเสน่ห์ แล้วเขาก็เห็นคุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ตัวตนของเขาความสัมพันธ์ของคุณวันนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือเขา ปล่อยให้คุณเข้ามาใกล้เขามากกว่าใครๆ ข้อความเขาก็นั่นแหละค่ะ เขาเป็นคนดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณช่วงนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูด คุณมี passion ดึงดูด มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ เขาก็มีเสน่ห์นะคะ ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์ก็เหมือนกับว่า บางวันก็ส่องแสงสว่างแบบว่าบางวันก็มืดลงอารมณ์เขาประมาณนั้นล่ะค่ะ ขึ้นขึ้นลงลง แต่เขามีเสน่ห์มากดึงดูดต่อเพศตรงข้าม เสน่ห์เขาจะเด่น เพราะว่าเขาการงานเขามั่นคง มีความสุขแล้วนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วนะคะ ความรักโดดเด่นมีแต่คนอยากเข้าหาเขาแต่เขายอมให้คุณเข้าใกล้เขามากกว่าใครๆ นั่นแหละค่ะ ตัวตนของเขาชอบเจ็บตัวไม่ เก็บซ่อนความรู้สึกก็เหมือนกับพระจันทร์ละค่ะ บางวันก็แสงส่องสว่าง บางวันก็มืดลงประมาณนั้นนะคะ ตรงกับหัวข้อเลยนะคะ อัศวินเหรียญ เขารักคุณมั่นคงละค่ะ อยากเดินทาง อยากติดต่อสื่อสาร อยากส่งข้อความมา อัศวินเหรียญ ถ้าเขาอายุระหว่าง 25 ปีถึง 35 ปีนะคะ เขาชอบเดินทางแสวงหาพัฒนาตนเอง ให้ความ การงานหรือความพัฒนาตนเองนะคะ ให้ก้าวหน้าเป็นไปอย่างมั่นคงตามแผนที่เขาเตรียมไว้นะคะ มีการแก้ไขปัญหาที่เรื้อรังนะคะ เขาเป็นคนเก่งฉลาดนั่นแหละค่ะ เขาจะแก้ไขปัญหาที่แบบว่า ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ ข้อความเขาก็บอกให้เห็นนะคะ มาแล้วค่ะ อัศวินถือถ้วยมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อยากจะเดินทาง ถ้ารักทางไกลก็อยากจะส่งข้อความมาก่อนเลยโทรหากัน หรือจะ มาถึงหน้าบ้านเลยนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ ดอกไม้ สองถ้วยนะคะ คู่ หนึ่ง อัศวินถือถ้วยมีดอกไม้คู่กันเลยนะคะ พร้อมที่จะแบบว่ามาเติมเต็มรอไม่ไหวแล้วนะคะ ใจเขามาถึงคุณแล้วค่ะ ทุกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เขาเห็นคุณเป็นคนดีมากนะคะ อัศวินถือถ้วย ถ้าเขาอายุ 25-35 ปีขึ้นไปเป็นหนุ่มที่นักรักนะคะ หรือมีการเคลื่อนไหวตัวเองนะคะ เพื่อความรักนะคะ มีเสน่ห์บุคลิกดี รักสำอาง ค่อนข้างจะแบบว่าเขาผู้คนมองมาเป็นความรักค่อนข้างจะเจ้าชู้ แต่เขารักใครรักจริงนั่นแหละค่ะ พอมาเจอคุณแล้วเขาแบบว่า ลุ่มหลงเสน่ห์คุณ ลุ่มหลงตัวตนของคุณนะคะ เขารสนิยมสูงนะคะ สุภาพเรียบร้อยกำลังอยู่ในช่วงอาการมีความรัก ชอบเสียงดนตรี ศิลปินอย่างนี้นะคะ ศิลปินอย่างนี้นะคะ ชอบ ดีดกีตาร์ร้องเพลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ อารมณ์สุนทรีแบบว่าชอบเสียงเพลงอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้ารักใครก็รักจริงนะคะ เขาก็ตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอนะคะ ไม่ว่าคุณเจอกันช่วงไหนนะคะ เพราะว่าเขา ไม่ให้สถานะเขาอยากดูคุณไปเรื่อยๆก่อนอย่างนี้นะคะ เขาอยู่แบบว่าเขามีพื้นที่ของตนเอง แล้วเขาก็อยากอยู่แบบว่า ดูให้แน่ใจก่อนว่าคุณกับเขาสามารถ เข้ากันได้ไหมอย่างนี้นะ เพราะว่าเขามีพื้นที่ของตนเอง เขาแบบ ค่อนข้างที่จะเจ็บตัว ค่อนข้างที่แบบว่า คนเข้าถึงเขายากนะคะ เขามีเพียบพร้อมทุกอย่าง เขาอยู่อย่างนี้เขาก็มีความสุขแล้วนะคะ แต่เขาเป็นนักรักที่แบบว่า ถ้ารักใครนะคะ พร้อมที่จะเติมเต็มอย่างนี้นะคะ รักความสำอาง The Hangman The Hangman เขาได้อดที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคือไม่ชัดเจน แต่เขาก็ได้อดทนรอคอยจนเขาได้ตื่นรู้นะคะ เขาอดทนรอคอย ห้อยหัวลงมามัดขาข้างหนึ่งจนแบบว่า แต่เขาก็แบบอยู่ชิลๆสบายๆแบบรอคอยจังหวะรอคอยแบบเชียร์หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะว่างานการเขา ค่อนข้างจะเดินทางแบบอย่างนี้นะคะ เขาแสวงหาพัฒนาตนเอง เพื่ออนาคตของเขาอย่างนี้นะคะ ในด้านการงานหรืองานการของเขาแบบว่าทำงานไม่อยู่กับที่ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะวันนี้เขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะ เขาอดทนรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขานะคะ ช่วงที่แบบว่าเขาเดินทางไปทำงานนั่นแหละค่ะ เขาได้เป็นคนดีขึ้นแล้วนะคะ เขาปรับ จุด คุณทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จากที่เขาแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ทำอย่างนี้นะคะ แต่เขาเป็นคนเก่งรักใครรักจริงนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าเขารักคุณหรือเปล่า แต่ณวันนี้นะคะ เขาได้มีอาการแบบว่าตื่นรู้แล้วนะคะ ความรู้สึกเขาณตอนนี้นะเดี๋ยวนี้นั่นณวันนี้ที่คุณผ่านเข้ามาฟังนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ เขาไม่อยากจะรอคอยอีกแล้วนะคะ ความรู้สึกเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ อยากจะมาหา อยากเจอหน้าคุณ อยากได้ยินเสียงคุณ อยากคิดถึงคุณมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาไม่สามารถลบเลือนคุณได้นะคะ ข้อความก็บอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็บอกว่าคุณ เป็นคนที่เข้าใกล้เขามากที่สุด ตัวตนของเขาลึกลับนะคะ อยากเนี่ยค่ะ เขาเอาชนะใจตนเองได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ 6 ดาบ ยอม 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 เมื่อก่อนอาจจะเป็นยอมหักไม่ยอมงอ คือมีตัวตน มีพื้นที่ของตนเองมากนะคะ มีพื้นที่แบบว่าชอบเจ็บตัว ชอบแบบรักอิสระอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ 6 ดาบทิ่มลงข้างล่างแล้วก็มีสะพาน 6 ดาบไม่ใช่ได้พายเรือนะคะ อันนี้ ดาบใบนี้ถึงแบบว่าเป็นสะพานข้ามนะคะ เขาข้ามแล้วเขาก็วิ่งมา วิ่งพร้อมที่จะนำความสำเร็จบอกความรู้สึก บอกความมีไฟ บอกความแบบว่าเขาคิดถึงคุณที่ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง เขาก็ไม่เคยได้บอกตัวตนของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างจะลึกลับนะคะ ราชินีพระจันทร์มีเสน่ห์ก็จริงแต่ค่อนข้างลึกลับ นั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็ <coughs> มีหนึ่งไม้เท้าในมือเขานะคะ แล้วก็มีใบงอกออกมา2ใบ ก็บ่งบอกว่าเขาได้เลือกก็ได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าเขาอยากจะลงเอยกับคุณ เขาอยากจะ เขาได้ถามหัวใจเขาแล้วนะวันนี้นะคะ รักคุณจนล้นใจ คิดถึงคุณหนักมากนะคะ ช่วงที่ผ่านมาหรือนั่นแหละค่ะ ช่วงที่แบบว่า ไม่ว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรนะคะ คือเริ่มคบกันหรือ เคยอยู่กินด้วยกัน มีลูกด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาไม่สาม เขามีหลายสิ่งหลายอย่าง พลังงานวันนี้หลายพลังงานก็ได้นะคะ คือบางพลังงานก็คุณกับเขาเคยอยู่กินด้วยกัน แล้วก็มีลูกด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วเขาก็รักคุณนะคะ แต่ต้องด้วยหน้าที่การงานต้อง เดินแยกกันไปหรืออาจจะ ไม่รักไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็คิดถึงคุณ เขาพยายามปรับเปลี่ยนนิสัยใจคอเขาให้เป็นคนดีของคุณนะคะ แล้วเขาก็ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ หรือเพิ่งกับคบกันก็ได้อย่างนี้นะคะ เฝ้ารอคอยวันเวลาที่จะได้มาเจอคุณนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ เฝ้ารอคอยก็เหมือนกับพระจันทร์ รอคอยแบบว่าแหงนมองพระจันทร์วันไหนที่จะได้นับวันเวลา นับวันเวลารอคอย วันที่จะได้เจอกันกับคุณ อยากเดินทางมาพบเจอคิดถึงมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชิงถือเหรียญ ราชินีเหรียญ คุณกับเขา เป็นคู่กันนะคะ คือชิงถือเหรียญกับราชินีเหรียญออกมาเป็นมีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินอยู่แล้วนะคะ ชิงถือเหรียญบ่งบอกว่าธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มีความมั่นคงแล้วนะคะ เป็นคิงถือเหรียญราชินีเหรียญ คู่กันออกมา เป็นคนมีเสน่ห์ทั้งสองคนเลยนะคะ มองหันหน้าเข้าหากันด้วยนะคะ เตรียมวันเวลาที่จะได้เจอกันนัดเจอกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยากติดต่อสื่อสาร อยากส่งข้อความมา อยากจะเจอคุณนะคะ ราชาถือเหรียญอยู่แล้วนะคะ เป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่า คุณกับเขาจะอายุเท่ากันหรือแตกต่างกันนะคะ มีประสบการณ์ชีวิตสูงนะคะ มีเหตุผล มีอำนาจ มีความมั่นคงในชีวิต มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต มีรายได้สูง สร้างตนเองจนเป็นเศรษฐีนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ นักธุรกิจหัวการค้าอยู่แล้วนะคะ เขานะคะ นั่นแหละค่ะ เขาจะมาเติมเต็มให้คุณตรงกับหัวข้อเลยนะคะ แล้วเขาจะ เข้ามามอบความรักแบบไหนให้คุณอีกคะ ถ้าคุณเชื่อความรักครั้งนี้ไปต่อได้นะคะก็คุณกับเขาอาจจะ คุณกับเขาคู่กันนั่นแหละค่ะราชินีเนี่ยไพ่คู่ออกมาเห็นไหมคะ เดี๋ยวเก๋จะให้ดูเห็นไหมคะ เนี่ย คุณนั่งหันหน้ารอคอยรอวันเวลาที่จะได้เจอกันอย่างนี้นะคะถ้าคุณเชื่อมั่นในรักครั้งนี้เชื่อศรัทธาและเชื่อมั่น ในรักของคุณ คุณกับเขาเคมีตรงกันด้วยนะคะ จะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ให้คุณเพราะว่าหนึ่งถ้วยออกมาแล้วก็นีเลิฟไม่ว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรเขาเป็นคนดีแล้วนะคะข้อความของเขา ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะคะแล้วเขาก็คิดถึงคุณแล้วเขาก็คุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆเพราะเขาคิดว่าคุณกับเขาเคมีตรงกัน เขาเชื่อว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้คุณกับเขามาเจอกันไม่มีอะไรบังเอิญเขาคิดว่านะคะแล้วก็เคมีตรงกันเขาเชื่อเขาศรัทธาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันแล้วกลับมาเป็น รักใหม่ให้คุณด้วยนะคะ เราจะได้ลงเอยที่ผ่านมานะคะอาจจะเดินถอยคนละก้าว ล่าถอยแบบอาจจะแบบ ทำอะไรทำช้าแต่เขาพัฒนาเขาอยากจะ เติมเต็มให้คุณอยากมีคุณแบบว่าคิดแฟนตาซีเพราะว่าเคมีตรงกันอยากถึงแบบว่าลงเอยเดินเคียงคู่กันไปใส่ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวอย่างนี้นะคะ การเงินและอาชีพของเขามั่นคงแล้วนะคะหรืออาจจะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะด้วยหน้าที่การงานเขานะคะเขาต้องแบบว่า ทำหน้าที่การงานของเขาหรือไม่ว่าอะไรเขาก็จะอยากจะให้มีความมั่นคง กับคุณบั้นปลายชีวิตนะคะเขาเกิดมารวยอยู่แล้วนะคะมีฐานะมั่นคงแล้วนะคะแต่ ใบนี้หล่นลงมา ความหลงไหลความมี passion เห็นไหมคะคุณมีความหลงไหลมี passion ดึงดูดต่อกันมากนะคะ แล้วก็เคมีตรงกันด้วยนะคะ เป็นรักแท้ของคุณด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่แบบรักแท้เป็นความรักที่แบบว่าไปกันได้นะคะคู่แท้คู่ชีวิตของคุณคือคุณถึงเวลามาเจอกันอย่างนี้นะคะคุณถึงเวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่า คุณเป็นคู่กันคู่อดีตแต่ชาติตามหากันจนเจออย่างนี้นะคะ ถ้าถึงเวลาคุณกับเขาก็หนีกันไม่พ้นละค่ะ เพราะว่ามีแรงดึงดูด มี passion ความหลงใหล ความแบบโหยหาต่อกัน มีเคมีตรงกันอย่างนี้นะคะ ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน หรือคิดอะไรเหมือนเหมือนกันอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นรักแท้ของคุณ แล้วก็ เมื่อคิดถึงคุณเวลาบางทีเขาก็ฝันถึงคุณ คุณก็ฝันถึงเขา เวลาเขาคิดถึงคุณ คุณก็รับรู้ได้ เวลาเขาคิดถึงคุณ คุณก็รับรู้ได้ เขาไม่ยอมปล่อยคุณให้หลุดมือหรอกค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขาวันนี้นะคะ เขารักคุณจนล้นใจรัก ตั้งแต่วันที่ได้เจอคุณครั้งแรก แต่เขาไม่ยอมรับไงคะ เขามีโลกส่วนตัวสูง แล้วเขายอมหักไม่ยอมงอที่ผ่านมา แต่ณวันนี้ณเดี๋ยวนี้ที่คุณผ่านเข้ามา คุณเข้ามาใกล้ ในพื้นที่ของเขาที่สุดกว่าใครๆ เพราะว่าเขาเลือกคุณ เขายอมให้คุณเปิดประตูใจของเขาให้คุณเข้ามา ยืนเคียงข้างเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน และเป็นราชินีของเขา คุณกับเขาเป็นราชินีเป็นคู่กัน ตามหากันจนเจอค่ะ ขอให้พบเจอแต่ความดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บาย